สำหรับเช้าวันนี้นะครับ เราก็จะมาตรวจโควิดกัน นี่นี่ชุดตรวจโควิดที่ได้มาเมื่อวานนะ ในงานบางแสนยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็จะเป็นกระจกที่ผมเตรียมไว้นะ ไว้แยงจมูก ก็จะจะต้องมีกระจกดูด้วย นะ ก็ที่สำคัญเลยเนี่ยนะ ผมเพิ่งรู้เมื่อวานนี้เองนะครับ ว่ามันจะต้องเป็นชุดตรวจที่ได้รับการรับรอง แล้วก็จะต้องมีสัญลักษณ์ตัว T ตรงนี้นะฮะ ที หกสี่ บาบาบาตรงนี้ นี่สำคัญเลยนะ เพราะชุดตรวจที่ผมซื้อมาเนี่ยมันไม่มีนะ และก็เราจะต้องหาชุดตรวจนะที่ใช้สำหรับการตรวจโควิดที่ได้รับการรับรองเท่านั้นนะตอนนี้นะ เพื่อที่จะได้ลงในระบบของหมอพร้อมด้วยนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการตรวจก็เหมือนกับที่ผมเคยตรวจเองนะ คล้ายๆกันเลยก็ไม่มีอะไรมากนะผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนก็คงตรวจกันเก่งแล้วล่ะนะ แต่เดี๋ยวจะมาดูว่าวันนี้มันจะขึ้น เป็นยังไง นะ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะก็พรุ่งนี้จะไปเจอผู้คนมากมาย เราก็จะต้องทำการ test ให้ดูอีกรอบนึงอ่า ไม่มีอะไรทำ ก็มา test นะ ทีนี้เนี่ยตัวแยงจมูกนะครับ ไม้ก็คือไม้นี้ นะเดี๋ยวผมจะแยงให้ดู นะครับ เดี๋ยวหาอะไรมาตัดหน่อย ฮึบอ่ะฉีกเลย ง่ายๆเลย ก็ฉีกออกมา จากนั้น โหลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าวันนี้เป็นแล้วล่ะนะเพิ่งผ่านมาวันเดียวเอง อ่ะผมก็แย่ เข้าไปเลย แล้วก็วนๆ สองข้างเลยนะ โอ้ยโอ้ย จากนั้นเนี่ยก็ใช้น้ำยานะมาใส่ในหลอดหลอดอยู่นี่ นะหลอดนะแต่ละบริษัทเนี่ยการดีไซน์มันก็จะแตกต่างกันนะครับก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเทคนิคก็คือเหมือนกันแหละแล้วก็เปิดขวดออกมาเอาน้ำยาออกก็บิด โชะ อ่า บิดนะ ก็ออกมาแล้วก็ใส่ไปในหลอด ใส่ไปในหลอดนะใส่ไปให้หมดเลย นะเพื่อสกัดสารของมันออกมา การตรวจเนี่ยก็หาที่ตรวจที่มันเงียบๆนะฮะ และก็จากนั้นนะจุ่ม มาลงไป อ่าคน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 นะให้หลอดมัน ให้หลอดมันโดนกับก้านด้วยอ่าเดี๋ยวให้เห็นให้เห็นชัดๆนี่ สกัดสกัดสกัดมัน สกัดมันนะ สกัดมันออกมาโชะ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 อ่าพอแล้วล่ะแค่นี้ก็น่าจะพอละ นะแล้วก็ปิดฝา ปิดฝานี้ เอาฝานี้มาปิดนะฝานี้มาปิด อ่าเขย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 ่าหน่อยนะ อ่าเขย่าเขย่าให้เราพอมันมีน้ำยาก็สามารถที่จะเอามา test ได้แล้วในแผ่น test นะครับอันนี้คือแผ่น test แผ่นตรวจโควิดนะ นะครับ ก็ ก็สามารถที่จะหาซื้อได้มั้งนะ ช่วงตอนที่เขาเขาเอ่อโอไมครอนระบาดอีกรอบนึงเนี่ยหาซื้อไม่ได้นะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะโอ้โหแบบมีขายตามเซเว่นเยอะมากซึ่งก็ไม่มีใครซื้อเนาะตอนที่มันยังไม่ระบาดมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว พอมันมาระบาดปั๊บเนี่ยมันก็ มันก็ขาดตลาดมันก็เป็นโลกของกลไกตลาดธรรมดานะจากนั้นเนี่ยตรงนี้นะ ก็คือที่หยด เนาะรอสักพักหนึ่งนะแล้วก็ อันนี้ก็คือที่ที่เราจะต้องหยดเข้าไปแล้วก็อันนี้ก็คือที่วัดผล ถ้ามันขึ้นขีดเดียวที่ตัว C ก็แสดงว่ารอดนะถ้ามันขึ้นตัว T ก็แสดงว่าต้องเทสใหม่ทดสอบพลาดแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นสองขีดก็คือต้องไปโรงพยาบาลนะหรือว่าต้องไปบอกว่าน่าจะมีโอกาสแล้วจะต้องไปทำการตรวจอีกรอบหนึ่งนะฮะที่โรงพยาบาล อ่ะผมจะเริ่มทำการหยดแล้วนะ อ่ะหยดไปแล้วก็รอ อ่ะเดี๋ยวเรารอไปพร้อมกันเลยนะครับ เวลาที่ส่งคลิปวิดีโอเนี่ย นะถ้าเกิดว่าคุณไปร่วมงานใหญ่ๆเนี่ยมันจะต้องส่งนะครับซึ่งมันจะต้องทำในระบบ นะแล้วก็ต้องบอกเขาด้วยว่าผลเป็นยังไง ก็ทางที่ดีก็ไปที่ร้านเลยฮะจบยุ่งยาก ไปที่ร้านเนี่ยจบเลยเพราะว่าเขาก็ทำการเข้าระบบอะไรให้เราแต่ว่าถ้าเกิดว่ามานั่งตรวจเองที่บ้านเนี่ยโอ้ยยุ่งยากเสียเวลา นะ อันนี้ผมก็หยดแล้วนะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งอ่ามาแล้วมันเริ่มมาแล้ว มันเริ่มจะแสดงผลนะมันเหมือนกับการทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์มากๆเลยซึ่งโอ้โหตื่นเต้นมากๆเลยฮะเหมือนเรากลับเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งได้มานั่งทดทรงทดสอบอะไรต่างๆนะด้วยตัวเอง โอ้ลุ้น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 มากลุ้นมากว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เราตรวจไปแล้วเมื่อวานนะ วันนี้เราจะไปติดเชื้อที่ไหนหรือเปล่าไงคือมันบอกไม่ได้เลยอ่ะคือตอนนี้มันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยไปไหนมันก็มีความเสี่ยงหมดเพราะว่าเราไม่รู้ถูกไหมเชื้อมันมองไม่เห็น นะเชื้อมันมองไม่เห็น เราก็ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เว้นระยะห่างให้มากที่สุดซึ่ง ตัวผมเนี่ยผมอยู่คนเดียวอยู่แล้วไงนะผมใช้ชีวิตคนเดียวอยู่คนเดียวไม่ค่อยไปไหนเจอใครอยู่ที่บ้านผมก็มาทำการถ่ายทอดสดของผมไป แทบไม่ได้เจอใครอยู่แล้วโอกาสที่จะไปเจอก็คงมีบ้างเวลาที่เราไปที่ทำงานนะเราไปกินข้าวซึ่ง โอกาสของผมเนี่ยความเสี่ยงของผมเนี่ยมันน้อยกว่าคนอื่นแบบ เยอะมากๆน้อยกว่าคนอื่นเยอะมากๆนะเรารู้ตัวเองดีว่าเราไม่ค่อยได้ไปไหนเจอใครอ่ะ ถูกป่ะ อ่ะเดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ ก็วันนี้ก็มาทำการทดลองอันนี้ก่อนนะให้ทุกคนได้ดูไหนๆก็มีมาแล้วนะได้มาแล้วก็ทำการทดลองไปเลยถ่ายออก YouTube ไปเลยแล้วก็ เอ่อเดี๋ยวจะทำการถ่ายทอดสดนะใน YouTube ก็จะเป็นการนั่งสอนนะ เพราะว่าวันนี้มันไม่ได้ทำอะไรมากเนาะเราก็บอกตัวเองไว้ว่าโอเคงั้นเรามาถ่ายทอดสดไปเรื่อยๆแล้วกันนะถ้าเกิดว่าเหนื่อยก็ไปทำอย่างอื่นนะถ้าเกิดว่าเราหมดพลังงานในการอยากทำแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นนะเราเราควรที่จะต้องมีการคือมันต้องมีอารมณ์ร่วมอะในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ามีใครมาบอกผมนะว่าผมจะต้องทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ผมคงไม่อยากทำอะผมอาจจะต้องพยายามบอกตัวเองพยายามเตือนตัวเองว่าเออวันนี้เราทำอะไรเพื่อคนอื่นเขายังนะถ้าเกิดว่าเราได้ถ่ายทอดสดแล้วเราได้มาพูดคุยกับผู้คนแล้วมันก็ถือว่าเราได้ทำแล้วนะพอทำแล้วปุ๊บก็ไปทำอย่างอื่นผมก็โอเควันนี้เราก็จบไปแล้ววันหนึ่งนะคือเวลาเนี่ยมันผ่านไปไวมากในแต่ละวันตอนนี้มันขึ้นมาแล้วอ่ะผมโชว์ให้ดูเลยแล้วกันเดี๋ยวรอนานนะครับเพราะว่าเมื่อวานก็จัดการไปแล้วรอบนี้ก็ตรวจอีกรอบนึงนะครับเขาบอกว่าอ่ะตรวจซ้ำด้วยอ่ะตรวจซ้ำด้วยก็จัดการไปก็ขึ้นมาอ่ะหนึ่งขีดตัว C ก็แสดงว่าไม่ติดนะครับก็ไม่ได้เป็นผมรู้อยู่แล้วผมไม่ติดหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนเลยจะติดได้ยังไงจะติดจากใครอ่ะไม่ได้เจอใครเลยผมใช้ชีวิตเหมือนกับกักตัวอยู่แล้วอ่ะนะผมไอโซเลตตัวเองจากผู้คนอยู่แล้วผมแทบไม่เจอใครเลยวันๆมันไม่ติดอยู่แล้วแหละก็เรารู้ตัวด้วยอันดับอันดับแรกคือเรารู้ตัวนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สบายอะไรอันนี้อาจจะต้องสันนิษฐานก่อนเนาะตอนนี้ผมไม่ได้เป็นอะไรผมไม่ได้ป่วยผมไม่ได้มีอาการอะไรคือพอมันมาใส่หน้ากากตลอดเวลามันไม่ติดเชื้ออะไรเลยหวัดก็ไม่เป็นซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่หน้ากากนะก่อนยุคโควิดเนี่ยก็จะเป็นหวัดนะปีละครั้งหรือสองครั้งนะต้องติดไข้หวัดใหญ่มาเพราะเราไม่รู้นี่ว่าเชื้อไวรัสมันอยู่ตรงไหนบ้างถูกป่ะก็เป็นเรื่องปกตินะผมมองว่ามันก็คือเรื่องปกติแต่ประเด็นคือโควิดมันแพร่กระจายเร็วนั่นแหละที่มันเป็นปัญหานะครับโอเคขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็ตรวจโควิดกันบ่อยๆนะทุกสัปดาห์แล้วกันอ่ะไม่ต้องบ่อยๆหรอกเพราะว่ามันเปลืองตังค์ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละครั้งสมมุติว่ามันสองร้อยใช่ไหมสองร้อย สามร้อยสัปดาห์ละครั้งก็คูณสี่ไปก็ประมาณเดือนละพันอาจจะต้องเสียตังค์และเดือนละพันตรวจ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 ดูว่าตัวเองเป็นหรือเปล่านะครับก็จะได้ช่วยประเทศด้วยเนาะช่วยประเทศช่วยโลกก็จะได้แบบหมดจากโควิดสักทีนะไม่งั้นแบบเราก็ต้องอยู่กันไปแบบเนี้ยนะไปเรื่อยๆเว้นระยะห่างนะซึ่งผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมเว้นระยะห่างจากคนอื่นเยอะอยู่แล้วนะเดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบาย